ครับเรามาดูชุมชนเชื่อม 3 จังหวัด เส้นหมายเลข 12 กับ 201 นะครับ คือชุมชนโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ตัวนี้มีความสำคัญยังไงก็คือ เราจะมาเจอชุมชนนี้ ตรงไปขึ้นน้ำหนาวเพชรบูรณ์ ออกซ้ายไปชุมแพนะครับ นี้เรามาจากจังหวัดเลยนะครับ ชุมชนโนนหันเนี่ยก็เชื่อม 3 จังหวัด เป็นทางแยกเชื่อม 3 จังหวัด ก็คือขอนแก่น เพชรบูรณ์ และก็จังหวัดเลย ซึ่งชุมชนโนนหัน ก็เป็นชุมชนที่มีความเจริญนะครับ แถวๆนี้ก็ทำอาชีพเกษตร ทำไร่อ้อย ทำสวนยางพารา นี่ครับ มีชุมชนที่ขยายตัวมากนะครับ ชุมชนโนนหัน นี่นะครับโอ้สังเกตนะครับ เจริญ ถ้าเราไม่ได้มา 10 ปีที่แล้วเนี่ย เราก็เห็นความแตกต่างไปอย่างมากนะครับ ชุมชนโนนหันนะครับ สองข้างทางก็มีร้าน และตลาด นี่ครับ เราเดินทางมาจากจังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งซื้อของอำเภอภูผาม่าน อำเภอสีชมพู แหล่งชุมชนโนนหันเนี่ย ที่ว่าเชื่อม 3 จังหวัดก็คือ ขอนแก่น 97 โล เพชรบูรณ์ 145 จังหวัดเลยประมาณ 98 กิโลนะครับ ตรงแยกข้างหน้านี้เอง เราเดินทางมาจากเส้น 201 จากจังหวัดเลย ก็จะไปเจอเส้นหมายเลข 12 ของขอนแก่นกับเพชรบูรณ์ นี่ครับ ใครจะมาจังหวัดเลย ซึ่งมาจากชัยภูมิเข้าชุมแพก็ต้องมาเลี้ยวขวาที่แยกโนนหันตรงนี้ เนี่ยออกขวาไป อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ซ้ายไปอำเภอชุมแพ นี่ก็เป็นจุดเชื่อม ระหว่าง3จังหวัด นี่ครับ ชุมชนโนนหัน ข้างหน้านี่เราจะไปชุมแพนะครับใครมาที่นี่ก็ต้องระวัง มันจะมีที่จับความเร็วอยู่ข้างหน้านะครับ เลยนี่ประมาณสัก2 กิโลนะครับอย่าขับ เร็วนะครับเร็วก็จะเจอด่าน เช็คความเร็วเป็นประจำที่นี่ครับ ใครก็ มาได้นะครับ เรามารีวิวให้ดูครับ แยกชุมชนโนนหัน อำเภอชุมแพจังหวัด ขอนแก่น